เอ้ย กูปวดท้องไงอย่าพากูหัวอะไร
เป็นตัวจะดาวเนาะ
บอ บ่ได้กินข้าวเออกินข้าว
กำลังจะตาย
นั่น
กินข้าวไปวะ
กินแล้ว
เออแต่ว่ามันหิวข้าวอีกแล้ว
เพื่อเขาเปลี่ยนอย่างหมดร้อยยี่สิบบาทเลย
เออรู้สึก
ไปกินเนื้อย่างเมื่อคืน
เห็นรถยางแตก
กิน
เออ
กิน คนมันมีความสุขอะเนาะ
เกี่ยวหยังวะ
คนคน
เกี่ยวอะไรกับรถยางรั่ว
เอ้า
เพิ่นมีปืน
เฮ้ยเหี้ยคนยิ่งกู
ลืมห่วงหมู่เลยหาขัวดากมึงเลย
กูนี่บ่ พอส่ำนี้บ่
บ่เป็นหยัง เป็นหยังก็กูกว่า
ไหนมึงเป็นตัวจั่งใดบักน้อยน้อยนี่มึงเป็นหยังคือยิงหมู่กูตายได้ได้มึง
ว่าใจ
เอ้า
กูกูกู หากูพี่
เอ้ย ศูนย์ คือมันสิตายเด้ เอาบักท็อปขึ้นมาเอามันท็อป
เอา
ล้างทางก็ทางทาง
ไปเบิดเดียว
เอ้า
กูลบกูตกแค่
ก็ตายไวแท้
โอ้ยมีการป้องกันอยู่
โอ้ my god